โอ้ยจบข่าวเลยตอนเนี้ย ที่หายหมามันจะแดกมันจะกัดกูแล้วเนี่ย ใครวะเหี้ย อย่านะกูเกี้ยนเหล้ากูไม่ได้กินเหล้าแล้วเนี่ย ไปตัดไปตองมาเลย กดไปถึง นี่ก็ถ่ายอะไรกันไม่รู้
และสำหรับคาบพละศึกษาของเรานะคะ เราจะมาแบบธรรมดาไม่ได้ เพราะว่าวันนี้เราพาน้องๆมาที่สนาม
โอ้ยเหนื่อย ที่ผายมายังไงไอ้เหี้ยไอ้ดอกทองไอ้ดอกกระถือเนี่ย มาทำเหี้ยอะไรอะ ไปเลยมึงไม่ต้องมาโยงกลัว ว้ายเหี้ยที่หมามี5 บาทจะเอาอะไรหนาล่ะ เกิดตัวนั้นน่ะ
ตัวไหน
โอ้ยเหี้ยดูตัวสีเอาแดงๆอ่ะที่คอเหลือเองเนี่ยออกเป็นกองอ่ะ เหี้ย
อะไร
โอ๊ยที่ผ่านกูบอกว่าโผล่แกเนี่ยหมายแกนะโอ๊ยหักหัวมึงไอ้นัววะ
นั่นหัวเราะ
ตัวที่หกตัวที่หก
มึงก็ชอบจังนะ ปัดกัด กูลูกอีแป้งนี่เหี้ยเนี่ย
อ่ะ ไปด่าแม่หนูทำไมบอกดิคนนั้น
อ้าวว่าดูเบ็ดไม่ใช่ไหนไปถ่ายรูปมึงนี่หว่า
สี่
เอาเดี๋ยวมันทำไป